ครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับน้องแมวนะ <laughs> นะครับผมก็ เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะคือเขายังเก็บความ portrait นะฮะผมโอ้โหเก็บขนาดแมวเขายังถ่ายเป็น bokeh ได้ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งมาน้อง น่ารักจังเลยนะน้องเนี่ย
สวัสดีครับ อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับ วันนี้ผมก็อยู่กับน้องนี่เลยฮะ OPPO Reno6 Z 5G ครับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นนะครับผมมือถือที่เพิ่งออกตัวมาล่าสุดร้อนๆเลยสดๆร้อนๆเลยนะครับผมแค่แตะก็ยังร้อนเลยนะไอ้จ้านะเวอร์ไปอีกแล้วนะเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับเป็นมือถือตระกูล Reno ครับเพื่อนๆมาถึงซีรีส์ที่ 6 แล้วนะฮะซึ่งนะครับผมขอบอกก่อนนะครับคร่าวๆเนาะเกริ่นให้กับเพื่อนๆว่าสำหรับตระกูล Reno นะครับจากค่าย OPPO เนาะเป็นมือถือที่เน้นนะครับการเล่นโซเชียลนะฮะหรือว่าการถ่ายรูปเล่นเกมอะไรต่างๆนะครับผมเป็นหลักเนาะแล้วก็ราคาคือเป็นตัวหนึ่งที่ขายดีในแบรนด์ OPPO เลยนะแต่นะฮะผมตัวนี้ที่มันเขาชูโรงให้เห็นเป็นทีเด็ดของเขาเลยนะฮะนั่นก็คือตัวนี้เขาจะเน้นเป็นกล้องฮะถ้าสมมติพูดถึง Reno เนี่ยต้องพูดถึงกล้องแน่นอนฮะไม่ว่าเราจะเอามาเซลฟี่นะครับผมถ่ายรูปอะไรต่างๆนะฮะโหมดเขามีให้เราใช้เนี่ยเยอะมากนะฮะผมซึ่งโหมดต่างๆที่เราใช้นะครับผมแถมๆนะครับผมไม่ต้องโหลดแอปอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับสำหรับ OPPO Reno นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับเขามีการเปลี่ยนนะครับผมจาก CPU นะครับ Snapdragon นะครับปกติเขาจะใช้เป็น Snapdragon นะฮะตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนมาใช้เป็นนะครับผม MediaTek Dimensity 800U นะครับผมซึ่งนะฮะเป็น CPU ที่เล่นโซเชียลนะฮะเล่นเกมนะฮะสบายอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ตัวนี้ที่ทีเด็ดเลยก็คือเขามาพร้อมกับ 5G นะฮะที่สำคัญครับเป็น 5G ตัวใหม่นะครับผมซึ่งแบตจะไม่หมดเร็วเครื่องก็ไม่ร้อนด้วยนะฮะแล้วก็ Dimensity 800U นะครับเป็นหนึ่งใน CPU ที่ประหยัดพลังงานด้วยนะครับแล้วก็สเปคต่างๆคร่าวๆนะครับผมจะเป็นยังไงนะฮะหรือว่าแรมให้มาอะไรยังไงนะครับผมเราว่าเราทำการแกะกล่องไปดูดีกว่านะครับว่าในกล่องเนี่ยจะให้อะไรกับเรามาบ้างนะครับแล้วก็นะครับผมสเปคดีไซน์ตัวเครื่องเป็นยังไงนะครับผมงั้นเราไปแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆนะครับเราก็ทำการแกะกันดูดีกว่านะว่าภายในเครื่องมีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆดีไซน์ของกล่องนะครับก็จะคล้ายๆกับตัว Reno 5 เลยนะครับเพื่อนๆโอเค นี่นะฮะ เราก็ทำการเปิดเลยนะเป็นสีดำนอกกล่องนะภายในกล่องก็สีดำหมดเลยนะแล้วก็นี่นะฮะผมมาดูตรงนี้กันก่อนนะฮะ ในซองนะเขาให้เป็น เคสใสมานะครับเพื่อนๆแล้วก็มีนี่ครับเป็นเข็มจิ้มซิมมาด้วยนะแล้วก็เคสใสเนาะอันนี้สิ่งที่เราจะได้ภายในกล่องนะได้มา2อย่างแล้วเข็มจิ้มซิมแล้วก็เคสนะครับ โอเค แล้วก็วางไว้ก่อน นะฮะ อันนี้คือตัวน้องเขานะอันนี้วางไว้เลยนะฮะ มาดูกันนะว่าในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรกับเรามาบ้างนะฮะ นี่นะครับเพื่อนๆ เป็น อะแดปเตอร์นะครับผม อ๋อตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับผม VOOC Flash Charge เลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้ให้มา 30 วัตต์เลยนะฮะก็คือไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะฮะก็ได้มาไปเลยนะอะแดปเตอร์ VOOC Flash Charge เนาะแล้วก็ตรงนี้นะฮะผมก็จะได้เป็นสายนะครับผม Type C มาเลยนะเป็น Type C to Type A นะฮะ แล้วก็ นี่ครับเพื่อนๆเขายังแถมนี่มาให้กับเราด้วยนะครับหูฟังนะครับผมแจ็ค 3.5 มิลมานะครับผม อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าภายในตัวเครื่องนะครับผมตัวเครื่องจะเป็นยังไงนะครับผมเราทำการไปดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะครับผมเราก็มาดูกันที่ตัวเครื่องกันต่อนะฮะ ตัวเครื่องนะครับผมพระเอกของเราเนาะตัวนี้ครับ OPPO Reno6 Z นะครับผม 5G เนาะนี่ฮะเหมือนที่ผมบอกไปนะ ซึ่งเขานะ จะตัดเป็นเลนส์ bokeh ออกไปนะแต่ว่านี่ฮะเขาให้เป็น เดี๋ยวขอบังก่อนเป็น bokeh flare portrait นะฮะนี่เป็นเทคโนโลยีใหม่ของเขาเนาะซึ่ง จะทำได้ดีกว่าเลนส์ขนาดไหนเดี๋ยวเราต้องไปลองทดสอบกันนะฮะนี่เราลองแกะดูเครื่องกันเลยนะฮะ นี่คือสีที่ผมถืออยู่นี่ครับไอ้นี้คือสีออโรรานะครับเขาจะทำมา2สีเนาะจะเป็นสีออโรราแล้วก็สีดำนะครับ แล้วก็2ตัวนี้นะครับผมสามารถกัน รอยนิ้วมือได้ทั้ง2ตัวเลยนะทั้งสีออโรรานะครับแล้วก็สีดำเนาะ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นก่อนนะฮะสีที่สามารถกันรอยนิ้วมือได้ก็จะเป็นสีนี้นะฮะส่วนสีดำนะครับผมจะไม่สามารถกันรอยนิ้วมือได้นะฮะแต่ว่าพอมาเป็น Reno6 นะครับผมตระกูล6เนาะเขาก็สามารถที่จะกันรอยนิ้วมือได้นะครับผมทั้ง2สีเลยสีดำก็สามารถกันรอยนิ้วมือได้นะฮะแล้วก็สีดำนะครับผมก็จะให้ลุคแบบ เท่ๆนะครับผมเชื่อว่าผู้ชายหลายคนก็น่าจะชอบนะฮะแล้วก็มีความ เรืองแสงได้ด้วยนะมีความวิบวับวิบวับนะถ้าโดนแสงนะเพื่อนๆอะไรประมาณนี้แล้วก็เวลาเราจับนะฮะก็จะ ไม่เป็นรอยนิ้วมือครับเพื่อนๆโอเคเรามาดูกันที่ตัวนี้ดีกว่านะผมจะมาแนะนำเป็นตัวนี้เนาะน้องออโรรานะฮะซึ่งสีนะครับไม่ได้เป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินโดยตรงหรือว่าเป็นสีใดสีหนึ่งนะฮะมันจะมีหลายสีอยู่ในนี้ฮะได้เวลาเราเคลื่อนไปด้านไหนนะเวลาโดนไฟนะมันก็จะวิบวับวิบวับวิบวับนะผมเล่นแสงไปเรื่อยๆนะแล้วก็ตรงนี้นะเพื่อนๆมันจะไม่ใช่เป็นผิวเรียบนะครับมันจะออกคล้ายๆกับยิงทรายลงไปแต่มันไม่ใช่เป็นการยิงทรายนะเพื่อนๆไม่รู้ว่าทำสีกันยังไงเนาะ ส่วนดีไซน์นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นดีไซน์สไตล์ OPPO นะครับผมคล้ายๆกับReno 5 ตัวก่อนนะฮะ แต่ว่านะครับผมมันมีความเบาแล้วก็มีความบางนะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วเนาะเรื่องนี้โอเคเรามาดูกันที่ด้านบนกันดีกว่านะฮะของตัวเครื่องเนาะ เห็นไหมเอ่ย บังไว้ก่อน นะครับผมนี่เนาะที่เป็นจุดตรงนี้นะครับผมด้านบนนะฮะก็จะเป็นไมค์นะครับผมตัวที่2เนาะซึ่งสามารถช่วยให้เรานะครับผมตัดเสียงรบกวนได้นะฮะแล้วก็มาดูฝั่งนี้นะฮะผมเขาก็จะให้เป็น นี่ฮะถาดซิมนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมเอ่ยบังเห็นไหม นะตรงนี้เนาะจะมีถาดซิม ซึ่งนะครับผมสามารถใส่ได้ 2 ซิมนะครับผมแล้วก็รองรับ 5G ด้วยนะครับที่สำคัญครับตัวนี้สามารถเพิ่ม Memory Card ได้อีกด้วยนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะฮะก็จะมีเป็นนะครับผม เป็นปุ่มนะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะฝั่งตรงข้ามกันก็จะมีเป็นปุ่ม power มาให้นะครับเพื่อนๆแล้วก็มาดูด้านล่างนะฮะด้านล่างเขาก็ใช้เป็นนะครับผมพอร์ตนะครับผม หูฟังนะครับผม 3.5 มิลมานะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นไมค์อีกตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ฮะเป็น พอร์ตนะครับผม Type C มาให้แล้วก็มีลำโพงมาให้ 1 ตัวเนาะแล้วก็มาดูที่หน้าจอนะครับผมตัวนี้นะครับผมขนาดหน้าจอนะครับผมอยู่ที่ 6.43 นิ้วนะครับผมแล้วก็มีความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus นะครับเป็นหน้าจอ AMOLED นะครับผม แล้วก็รองรับการสแกนนิ้วนะครับอยู่ประมาณตรงนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าจอเลยนะครับ แล้วก็ Refresh Rate นะครับอยู่ที่ 60 Hz นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมพอดูที่หน้าจอนะครับผมหน้าจอนะครับจะไม่ใช่เป็นติ่งหยดน้ำนะครับจะเป็นหน้าจอแบบเจาะรูนะเพื่อนๆซึ่งถ้าสมมติเราดูดีๆนะตรงนี้เนาะก็จะมีกล้อง อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งกล้องตัวนี้นะครับเพื่อนๆกล้องหน้านะครับผมมีความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลฮะแล้วก็หันมาดูด้านหลังนะครับให้กล้องมา 3 ตัวครับซึ่งเลนส์หลักนะครับผมให้ความละเอียดอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็เลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซลแล้วก็นี่ฮะเลนส์ macro นะครับเพื่อนๆ2ล้านพิกเซลฮะแล้วก็ไม่มีเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเลนส์ wide เลนส์ bokeh หายไปไหนนะเหมือนที่ผมบอกฮะตัวนี้นะครับผมเขาจะโชว์นะครับผม ประสิทธิภาพของเทคโนโลยีใหม่ของเขานะครับผมนั่นก็คือ Bokeh Fair Portrait นั่นเองนะ โอเคเรามาดูกันที่ สเปคนะครับผมภายในตัวเครื่องกันต่อนะครับเพื่อนๆสเปคภายในตัวเครื่องตัวนี้นะครับผมให้แรมมาที่8 ROM 128 กิกซึ่งสามารถเพิ่มนะครับผมแรมได้เนาะโดยการใช้แอปพลิเคชันแรมนะครับผมสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 5 หมายความว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีแรมอยู่ 8 ตอนนี้ใช่ไหมครับคุณสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 5 นะครับผมจากแรม 8 ก็จะกลายเป็นแรม 13 ซึ่งเป็นการใช้นะครับผมความจำเครื่องนะครับผมมาเป็นความเร็วเครื่องนะฮะหรือนะครับผมเปลี่ยนจากรอมมาเป็นแรมนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับผมถ้าพูดกันอีกนะว่าเฮ้ยมันจะเร็วเท่าเทียบเท่าแรมโดยตรงไหมอันนี้มันก็ไม่ถึงขนาดว่าเร็วเหมือนกับแรมโดยตรงนะครับผมเหมือนกับแรม 12 อะไรแบบนี้นะครับแต่มันก็เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานให้กับเรานะครับผมเล่นเกมอะไรก็เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับผมขับเคลื่อนด้วยนะฮะ Dimensity นะครับผม CPU เนาะเป็น Dimensity 800U นะครับซึ่งเป็น CPU ที่รองรับ 5G และก็เป็น 5G ตัวใหม่นะครับผมจะทำให้เครื่องของเรานะครับผมไม่พูดง่ายไม่เปลืองแบตแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ Dimensity 800U นะครับผมเป็น CPU ที่ถ้าหากเรามาเล่นเกมนะครับผมหรือว่าเล่นโซเชียลต่างๆนะครับเหลือเฟือนะฮะตัวนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะเป็น CPU ที่ประหยัดพลังงานด้วยนะฮะตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับผมภายในเครื่องนะฮะ 4,310 มิลลิแอมป์ครับแล้วก็รองรับนะครับผมการชาร์จเร็วนะครับผม 30 วัตต์เป็นนะครับผม VOOC Flash Charge นะครับผม 4.0 นั่นเองเนาะโอเคนะครับเพื่อนๆสเปคคร่าวๆของน้องก็จะประมาณนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับสเปคของ OPPO Reno6 Z ตัวนี้ 5G เนาะผมว่าสเปคที่เขาให้มาเนี่ยเหลือเฟือเลยนะผมในการใช้งานทั่วไปในการถ่ายรูปเล่นเกมฟังก์ชันต่างๆนะครับผมถ้าสมมติผมบอกเพื่อนๆแค่นี้นะครับผมบอกว่าเฮ้ยยังไม่เห็นภาพนะฮะเดี๋ยวเราไปการทำการทดลองถ่ายรูปนะครับผมถ่ายวิดีโอ test กล้องของเขานะครับผมว่าเล่นโซเชียลคร่าวๆนะครับให้กับเพื่อนๆได้ดูกันดีกว่านะครับผมงั้นเราไป test พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ
ก่อนที่เรานะครับจะไปทำการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันนะครับผมด้วย OPPO Reno6Z หรือว่า OPPO Reno6Z นะครับเพื่อนๆเรามาดูกันก่อนว่านะครับเขามีโหมดอะไรมาให้เราเล่นบ้างนะครับผม มาดูที่โหมดแรกนะครับเพื่อนๆก็คือโหมดกลางคืนนะคือ Night Mode เนาะสามารถถ่ายกลางคืนได้ครับแล้วก็ด้านบนนะครับก็จะมีการมีแฟลชนะครับผมมีการตั้งค่าสัดส่วนหน้าจอการตั้งเวลาอะไรต่างๆนะครับสำหรับโหมดกลางคืนเนาะแล้วก็มี Beauty มาให้ด้วยนะครับถ้าเราจะใช้เนาะ โอเค ในส่วนกล้องหน้านะครับในการถ่ายวิดีโอนะครับก็สามารถถ่ายวิดีโอได้ถึง 180p ครับเพื่อนๆ อันนี้สูงสุดเนาะสำหรับวิดีโอกล้องหน้านะครับแล้วก็มีเป็น Beauty มาให้ด้วยนะครับผมสำหรับกล้องหน้าเนาะถ้าเราจะใช้นะฮะหรือว่าเราจะไม่ใช้เราก็ปรับลดลงไปได้เลยนะฮะนี่ฮะ เพื่อนๆก็สามารถปรับได้นะว่าจะเอา Beauty หรือไม่เอา Beauty นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีความเป็น Portrait มีความเป็น Bokeh นะครับผมละลายฉากหลังไว้ให้ด้วยนะฮะ คือพูดง่ายๆว่ามาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ของเขานะฮะนั่นก็คือ Bokeh นะครับผม Flare Portrait นั่นเองนะฮะ แล้วก็มาดูที่รูปถ่ายกันต่อนะครับเพื่อนๆรูปถ่ายนะครับก็จะมีด้านบนเนาะก็จะเป็น แฟลชนะครับผมแล้วก็มีเป็น HDR แล้วก็มีตรงนี้ฮะ รูปถ่ายก็จะมีเป็น เป็นพูดง่ายฟิลเตอร์มาให้เรานะครับผมเยอะแยะเลยนะครับผมให้เราได้เลือกใช้กันนะครับโอ้เยอะขนาดนี้นี่แถมไม่ต้องไป โหลดฟิลเตอร์เพิ่มแล้วนะเพราะว่าเยอะเยอะเลยทีเดียวแล้วก็มีการตั้งค่าเวลานู่นนี่นั่นให้นะครับเพื่อนๆ ออกจากฟิลเตอร์ก่อนตรงนี้นะครับก็จะมีการตั้งค่าสัดส่วนหน้าจออะไรต่างๆได้ด้วยนะฮะ แล้วก็มาดูที่ภาพถ่ายบุคคลนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ของเขาเลยนะเพื่อนๆลองเห็นไหมพอเปลี่ยนมาภาพถ่ายบุคคลปุ๊บฉากหลังของผมนะครับผมก็จะละลายทันทีเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับเพื่อนๆฟิลเตอร์ครับที่เขาให้มาเนาะตรงนี้ครับซึ่งถ้าเป็น Reno รุ่นก่อนกว่านี้ก็คือ Reno 5 นะครับผมหมวดนี้ก็จะมาแรงมากนะฮะในการใช้ถ่ายรูปเนาะเพราะว่าตัวของเรานะครับผมก็จะเด่นแล้วก็ฉากหลังนะครับก็จะมีความเป็นภาพขาวดำนะครับผมก็จะออกแบบวินเทจคลาสสิกคือแล้วแต่ใครจะเอาไปประยุกต์ใช้ถ่ายยังไงนะหมวดนี้คือมาแรงมากนะฮะ ในตัว Reno 5 นะครับเขาก็จัดมาให้ในตัวซีรีส์6ด้วยนะฮะ แล้วก็มาดูกันที่ภาพถ่ายบุคคลนะครับผมนี่ครับผมก็คือภาพถ่ายบุคคลนะครับผมบวก bokeh การละลายนะครับผมฉากหลังก็จะดีกว่านะเพื่อนๆลองดูกับอันนี้เนาะ คืออันนี้ครับโหมดนี้ก็จะมีความละลายฉากหลังนะครับผมได้ดีกว่าโหมดต้นฉบับนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็โหมดต้นฉบับนะแล้วก็มีฟิลเตอร์ต่างๆให้เราได้ลองเล่นกันเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับภาพถ่ายบุคคลเนาะโอเคแล้วก็มีการตั้งค่าเวลานู่นนี่นั่นนะครับผมโอเคงั้นเรามาดูที่โหมดเพิ่มเติมกันต่อดีกว่านะครับเพื่อนๆโหมดเพิ่มเติมตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นวิดีโอมุมมองคู่นะครับซึ่งถ่ายกล้องหน้ากับกล้องหลังพร้อมกันได้นะครับมี slow motion มีโหมด time-lapse โอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเลนส์ macro อะไรต่างๆได้ด้วยนะฮะ กล้องหน้าเรียบร้อยไปแล้วเราไปดูกล้องหลังกันดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าจะมีโหมดอะไรมาให้กับเราเล่นบ้างนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องนะครับผมเพื่อนๆแล้วก็คือไฟนะครับผมแสงก็จะมาจากด้านนอกนี่ผมถ่ายย้อนแสงอยู่นะฮะคือขนาดถ่ายย้อนแสงนะครับเพื่อนๆคือสีสันก็ยังสดใสเลยนะวันนี้ผมก็อยู่กับน้องปลากัดทั้ง3ตัวนะนี่ นะครับผมโอเค เดี๋ยวผมมาดูโหมด แรกกันก่อนนะเป็นโหมด night mode นะครับหรือว่าถ่ายกลางคืนเนาะตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นฟิลเตอร์มาให้ด้วยมีการปรับสัดส่วนหน้าจอนะครับผมมีการ ตั้งกล้องนะครับผมถ่ายภาพกลางคืนอะไรต่างๆนะครับ ก็ตอบโจทย์ในการใช้งานเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ปรับเลนส์นะครับผมเป็น auto wide ได้นะครับแล้วก็ซูมได้ระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็อันนี้ปกติเนาะแล้วก็ซูมอีกฮะ แล้วก็ซูมไปอีกครับเพื่อนๆคือต่อให้เราซูมยังไงนะครับถ้าเขายังจับว่าด้านหน้าคืออะไรนะฮะเขาก็จะมีความละลายฉากหลังให้นะครับมีความ bokeh ให้กับเรานะครับเพื่อนๆโอเคมาดูที่งานวิดีโอกันต่อนะครับงานวิดีโอนะครับก็จะมีการสั่นให้นะครับด้านบนเนาะมีการกันสั่นให้นะครับผมแล้วก็ มีเป็น โอเคแบตจะหมดแล้วนะเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็มีเป็นนี่นะฮะเป็นฟิลเตอร์ต่างๆนะครับผมมาให้เราแล้วก็งานวิดีโอกล้องหลังนะครับสามารถถ่ายได้ถึง 4K นะฮะ แล้วก็ ปิดฟิลเตอร์แป๊บนึงนะเพื่อนๆโอเคนะฮะ แล้วก็สามารถซูมได้อะไรต่างๆแล้วก็เพิ่มเป็น beauty ตรง beauty ได้หมดนะฮะแล้วก็มาดูที่รูปถ่ายกันต่อนะฮะรูปถ่ายนะครับตรงนี้นะครับผมมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะฮะนั่นก็คือการแต่งให้นะครับผมแต่งยังไงนะครับเพื่อนลองดูรูปนี้เนาะแล้วผมลองกดที่ AI นะฮะปุ๊บเขาก็จะรู้ครับว่านี่คือช่อดอกไม้นะเพื่อนๆลองดูเนาะนั่นนะฮะเขาจะบอกว่านี่คือช่อดอกไม้เขาก็จะแต่งช่อดอกไม้ให้นะครับมีความสีสันสดใสยิ่งขึ้นนะฮะเพื่อนๆลองดูถ้าปิดนะนี่ฮะ ภาพก็จะมีความคือพูดง่ายว่าถ้าสมมุติเราใช้ AI ในการแต่งฮะเขาจะคำนวณว่าช่อดอกไม้ควรเป็นยังไงนะครับเขาก็จะแต่งให้กับเรานะครับแล้วก็มีเป็น ฟิลเตอร์นะมาให้เรานะฮะ HDR ต่างๆเนาะ แล้วก็ภาพบุคคลนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับผมมีฟิลเตอร์เหมือนกันเป๊ะนะฮะกับกล้องหลักกับกล้องหน้าเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็ หมดเพิ่มเติมก็มีเหมือนกันหมดเลยนะฮะโอเค เดี๋ยวนะครับผมการถ่ายวิดีโอนะฮะการถ่ายรูปนะครับจาก OPPO นะครับผม Reno6 Z นะครับผมจะออกมาเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ งานต่างๆในการถ่ายวิดีโอต่างๆนะครับจะเป็นยังไงนะฮะเราไปถ่ายพร้อมๆกันนะครับผมแล้วก็ไปดูกันว่า พอถ่ายแล้วนะครับมันจะออกมาเป็นแบบไหนบ้างนะครับไปกันเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับผมงานวิดีโอนะครับก็จะออกมาแบบนี้เนาะสำหรับกล้องหน้านะฮะผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าสมมติว่าผมถ่ายย้อนแสงนะหน้าผมจะมืดเลยไหมนะฮะดำเลยหรือเปล่านะดูนะนี่คือการถ่ายย้อนแสงนะครับเพื่อนๆเฮ้ยนี่ขนาดถ่ายย้อนแสงนะเนี่ยดูกล้องที่เขาทำได้อะเพื่อนๆดวงอาทิตย์อยู่บนหัวเลยนะ โอ้โห ยังเห็นคนเป็นคนอยู่อีกนะถือว่าสวยเลยทีเดียวนะ นะครับผมนี่คือวิดีโอนะครับผมที่ได้จากการนะถ่ายนะครับผมวิดีโอกล้องคู่นะครับถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกันนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะฮะผมก็เดินอยู่นี่กล้องหลังถ่ายย้อนแสงนะเพื่อนๆลองดูการเก็บรายละเอียดภาพนะฮะคือเก็บรายละเอียดภาพได้ดีมากนะฮะแล้วก็ดูนะครับผมนี่ที่เป็นดอกไม้อะไรต่างๆนะฮะ ดูนะเพื่อนๆถ้าสมมติว่าเราพาเข้าใกล้อย่างนี้เนาะพาเข้าใกล้กับดอกไม้นะด้านหลังก็จะละลายทันทีเลยฮะแต่ถ้าเราพาออกครับปุ๊บนี่ฮะเพื่อนๆ auto focus ได้ดีมากนะครับแล้วก็มีการ เบลอนะครับผมทำ bokeh ได้ดีมากเหมือนกันนะฮะแล้วก็ดูนะครับผมตรงนี้เนาะเราลองพาเดินกันนิดนึงกันสั่นนะผมทำออกมาได้ดีเลยนี่ขนาดผมเดินตัวผมเตือนดึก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 นะฮะก็คือทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ screen tone ต่างๆนะครับผมถือว่าสวยเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็นะฮะใบหน้าของผมนะตอนนี้ผมอยู่คนเดียวถอดแมสได้นะฮะ ก็คือ skin tone ของผมนะครับก็จะได้เป็นคล้ายๆกับ beauty นิดนึงมีความ beauty ให้นะครับผมสวยเลยทีเดียวนะฮะ นะครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับน้องแมวนะ <laughs> นะครับผมก็ เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะคือเขายังเก็บความ portrait นะฮะผมโอ้โหเก็บขนาดแมวเขายังถ่ายเป็น bokeh ได้ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งมาน้อง น่ารักจังเลยนะน้องเนี่ย แล้วก็ดูนะขนาดถ่ายแมวเพื่อนๆลองดูฉากหลังอะแม่บอกอะไรกันเนี่ยนะเนี่ยดูฉากหลังนะ คือแบบมันยังคือเพื่อ portrait มีความเก็บรายละเอียดอะไรได้ดีเลยทีเดียวนะมาดูงานวิดีโอ 4K กันบ้างนะครับผม นี่นะฮะผมก็ skin tone ที่เราได้นะครับก็จะมีความแบบอิ่มสีมากนะสีสวยมากนะเพื่อนๆสีนี้ก็แบบได้เลยนะโทนสีสวยเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะฟ้าก็เป็นสีฟ้าเลยนะต้นไม้ก็เป็นสีต้นไม้เลยนะฮะแล้วก็เขาก็จะมีการทำ bokeh ให้ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นกล้องไหนนะเพื่อนๆลองเอาเข้าใกล้นิดนึงอะปึ๊บ นี่ฮะพอเขาโฟกัสได้ฮะด้านหลังก็จะ เบลอเป็น bokeh ให้ทันทีแล้วเวลาเราเอาออกก็เปี้ย โอ้ดังเปี้ยด้วยนะเอฟเฟกต์ให้พร้อม <laughs> อะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆและการถ่ายย้อนแสงก็สามารถถ่ายได้นะสวยเลยทีเดียวนะนี่ถ่ายย้อนแสงขึ้นไปนะ นี่ฮะนู่นแสงนะฮะดวงอาทิตย์นะ โอ้ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะเพื่อนๆสำหรับกล้องของ OPPO เนาะ
นะครับเพื่อนๆเราก็มาลองเล่นโซเชียลกันดูคร่าวๆนะฮะลองเข้า Facebook กันก่อนนะฮะ แล้วก็ลองดูนะครับผมอันนี้เน็ตนะครับผมใช้เป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ4 เมกเนาะ ไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังนะเป็นเน็ตอินเทอร์เน็ตที่ผมปล่อย Wi-Fi จากมือถือนะฮะ feeling ในการ touch นะครับถือว่า ลื่นเลยนะฮะ นี่ฮะผม feeling ในการ touch อะไรต่างๆลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะวิดีโอนะลองดูเนาะ โอ้โหเสียงนี่คือแบบ ถือว่าดีเลยนะขนาดเป็นลำโพงเดี่ยวนะแต่ว่าเสียงเนี่ยมาเต็มเลยนะเพื่อนๆนี่นะคือ feeling ในการเล่นนะครับผมโซเชียลคร่าวๆนะในการเล่นโซเชียลคร่าวๆถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับใครที่เอามาเล่นโซเชียลตอบแชทนู่นนี่นั่นเป็นเครื่องหลักได้สบายเลยนะ แล้วก็เราลองมาดู TikTok กันต่อดีกว่านะเพื่อน
ชาวบ้านบุกจับตัวมนุษย์กินคนหลัก
ๆนี่ฮะ โอ้โห
จากคลิปที่แล้วที่ใช้
นี่เพื่อนๆ
มันมีจริงมันไม่มีจริงครับมันมี
นะก็จะประมาณนี้เลยนะในการเล่นโซเชียลอะไรต่างๆนะ ก็ไม่ได้โหลดช้านะขนาดอินเทอร์เน็ตช้านะถือว่า CPU เขาเนี่ยทรงประสิทธิภาพใช้ได้เลยนะฮะ แล้วก็มาดูนะครับผมในเรื่องของ YouTube กันต่อนะครับเพื่อนๆ test เลยนะอันนี้มีโหลดนิดนึงนะปึ๊บปึ๊บ โหลดเสร็จปุ๊บเราก็ทำการเข้าช่องนี้เลยนะช่องนี้ดีนะครับเพื่อนๆพิมพ์ตามได้เลยนะว่า J9 Channel นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเนาะโอเคเดี๋ยวผมลองเล่น สักวิดีโอหนึ่งนะคร่าวๆให้เพื่อนได้ดูกันนะว่าจะโหลดช้าไหมหรือเปล่านะอันนี้ลดเสียงหน่อย ปึ๊บ ข้ามโฆษณาเลยอะ ดูอะ โอ้โหสีสันสดใสมากครับเพื่อนๆสีคมชัดมากนะเนื่องจากเป็นหน้าจอ AMOLED เนาะอันนี้ปรับคุณภาพแป๊บหนึ่งนะ
โอ้โห น้องโหดมากครับเพื่อน
นะฮะเสียงคือชัดแจ๋วเลยนะ <laughs> สวัสดีครับอยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับ
นะฮะ
เพื่อนๆนะครับผมทุกๆคนเนาะ
ก็คร่าวๆนะครับผมการเล่นโซเชียลนะครับผมต่างๆเนาะการดู YouTube นะครับผมแล้วก็เขาให้ Netflix มาด้วยนี่นะภายในเครื่องเลยนะไม่ต้องโหลดเพิ่มแล้วนะฮะแล้วก็น่าจะรองรับการดูหนังฟังเพลงเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะเพราะว่าเป็นหน้าจอ AMOLED ด้วยเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับผมกับรูปที่ถ่ายมาได้นะครับผมอันนี้คือผมก็ไม่ได้ถ่ายรูปสวยอะไรนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าสมมติขณะผมไม่ได้ถ่ายรูปสวยนะเพื่อนๆคิดดูว่าภาพที่ออกมาคือสวยนะฮะแต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะครับผมคนไหนที่ถ่ายรูปสวยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับหรือว่านะฮะเพื่อนๆนะครับผมจะซื้อไปนะผมไว้ใช้เล่นเกมเล่นอะไรตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับผมว่าเขามีโหมดเกมอะไรที่ผมบอกไปคร่าวๆนั่นแหละนะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่ต้องการจะซื้อมือถือ OPPO Reno6 Z 5G ตัวนี้นะครับผมโอ้ชื่อยาวเหลือเกินนะสามารถที่จะซื้อได้นะครับผมที่เจนายทุกสาขานะครับหรือนะครับผม OPPO Brand Shop โรบินสันตรังนะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะสอบถามก่อนนะฮะสามารถสอบถามได้ที่ Line @J9Phone Facebook J9 Phone นะครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์และก็น้อง OPPO Reno6 Z 5G ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ